มีงานมีงานมาเนี่จะจูงรถอยู่เบ็น่นเป็นผู้เพราะว่าโซเฟอร์เบียดขขเขาจะไม่ให้เอาเข้ามาเนาะแจเล็กมาตอนไปกับซเปอร์ลาวไปหับอาอยูดานเนาะตอนกลับก็เลยได้ไปจูงเขาอยูดานสี่ล้อเนาะ จะลง14เร่จะลงกิน,นลลลลแล้วเวอรแม่นจะลงบิดตูลองเบ้างนาะบุคคลขับเค,ครื่อเสาร์รุ่นนี้เจ๋ <c oughs> อันนี้เป็น แปดเลขเนาะแล้วก็มีกดหัวเกียนี่เนาะเบรกล็อกสองสั้นเนาะครับมันเป็นสองสั้นเกียงนอนสองสั้น ไปทางพิณเดลินฟูสิบเก้าเป็นแล้วขับมาด้ร้อยปลายลักแล้วเนาะเรื่องกินเรื่องมือแล้ว <c oughs> นิ่มดีเว้ยรถเนี่ยแตนมวนอยู่ ไก่้อดเมืองควายเนาตอนนี้เนาะแลม่อะไรเลยเนาะส่เมืองเป็นอะไรเลยเนาะวานสลองไสมันเนนปเน็น สามแยกข้างไปม่องใดมั่งนึงที่ตก็เก็บมือ,มมอขวอยซื้อไปแล้วนะมงึงเข้าใจเนาะสิไปนะแต่ว่าคือว่าเมืองขวานะั้นก็เป็นจุดแยกไปม่องใดมั่งนึงที่นะคือว่าลัดก,กลับไปทางคงสลีบวยแหวงกูนะคือว่าเนี่ยจุดเจ็บอู้เจ็บเนียังกูนะคือว่านะนาานะมันมีทางข้างบอ่ออยู่นี่คือว่า สามแยกนะี่ขวาน้ำพัก กุ้แข่งปุงสาลีเนะาะครั้งแรกครั้งแรกที่ได้มาครั้งแรกที่ได้มาเยีอยจุดหมายปลายทางาอ,อยู่ที่เสด็จเยนเวนฟูเนาะ ค่ะอยากคล้ายๆคือทางไปเสดีบนวานเอาเนาะบรรยากาศบรรยากาศนี้จะเป็นขึ้นคอยมาตลอดเนาะคมเข้มความอ่อนขึ้นกายคขึ้นกายชีดคขึ้งมี แล้วพบจนผูกแน่ใจว่าเป็นใบพัดช่วยระบายความร้อนโดยเฉพาะดังรถภาีนในรถรถในในี้แต่ถ้าความร้อนลงกายชิดชิดขาวนี้จจจะบดดังจะมิดไปโค้งกลับไปทางผู้นี้ว่ะ องข้างทางบรรยากาศดีเนาะอ่ากว่าจมใสไปเลย ตอนนี้เนาะด่านบางไฮ ทางมาลอยไปลาลกเนาะยังสิข้ามด้านล่าไปอีกหน่อยนึงเนาะเป็นยังบุฮอดดานเวียดกีลวสิจุดานเวียดปล่ะทรงรถเนี่ยครั้งแรกครั้งแรกที่ได้มาช้าหน่อยหน่อย ตอนนี้เขาก็มาฮอดฮอดดินเวียดแล้วเนาะมองนี้เนาะตัวข้านี่ไปเล่นเป็นดินเวียดเลยเนี่ยจุดเชียนไทยสินค้าเนะเพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงชนะโคกโคพิ่เนาะข้าวยังบูให้รถ่านเข้าไปเลยเนาะกอนังไม่เกียนกันตัวนี้อันนี้คือรถเข้ามาส่งเนาะมาส่งให้เวียดเพราะว่าซูเปอร์เวียดเขาให้เข้าไปลาวเนาะ เลยได้เอามาตุงให้เขาอ,อยู่ดานนี่ไปหน้าอีกหน่อยน,นึ่งเนาะเอาดานเบียด่าจุดนี้ก็เป็นจุดเคลียร์สินค้าระหว่างลาวกับเบียดเนาะ,ะรถกำลังเคลียร์สินค้ากันอยู่เนาะอันนี้ก็ต่อดาบเคลียร์สินค้ากันอยู่อ่าก็ว่าเป็นทางแรกที่มาฮอดด้านฝั่งให้